อีกเล่มหนึ่งค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่มนี้เป็นเล่มที่รอคอยแล้วค่ะก็คือเสื้อค่ะไผ่ออกเล่มนี้มานานมากแล้วนะคะแล้วก็มีคนซื้อไปเป็นร้อยเล่มแล้วนะคะบางคนก็ส่งข้อความมาขอบคุณค่ะว่ามีหนังสือเล่มนี้แล้วดีมากๆเลยสามารถตัดเสื้อใส่เองได้นะคะหรือว่าเอาโครงสร้างที่เรียนในเล่มนี้นะคะไปต่อยอดเวลาที่มีอาจารย์ท่านไหนมาไลฟ์หรือว่าไผ่เองเนี่ยทำคลิปสอนเนี่ยทุกคนก็สามารถนำตรงนี้ไปต่อยอดได้นะคะเล่มนี้นะคะจัดเลยจัดเลยนะคะจัดเลยค่ะราคาเล่มละ400 บาทเท่านั้นนะคะกับความรู้นะคะคุณสามารถไปแกะ pattern ขายอ่ะอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยไผ่แกะ pattern ขายเนี่ยราคาก็300 บาทแล้วคุณแกะ pattern คุณฝึกชำนาญแกะ pattern ขาย300 บาทเนี่ย ก็คุ้มแล้วใช่ไหมคะราคานี่ไม่ได้เป็นตัวตั้งเลยนะคะสำหรับความรู้นะคะที่เราจะใฝ่หาการเรียนรู้นะคะที่ดีนะคะแล้วก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเนี่ยคือการมีตำราเรียนและมีครูบาอาจารย์นะคะอย่าไปคิดว่าโอ้เรียนฟรีใน Facebook เรียนฟรีใน YouTube ก็ได้นะคะแต่ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ไว้คอยแนะนำเป็นเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะไปต่อไม่ได้นะคะแนะนำไว้นะคะเล่มนี้นะคะหนังสือแพทเทิร์นเสื้อผ้าแบบเบื้องต้นนะคะ สร้างได้แน่นอนนะคะการันตีค่ะนะคะแล้วก็สามารถมาปรึกษาไผ่ได้นะคะไม่ใช่ว่าอ่านแล้วไม่เข้าใจก็ยังมาปรึกษาไผ่ได้ไผ่อยู่ตรงนี้นะคะปรึกษาได้ตลอดเวลาเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ